สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Notebookทุกวันกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็ผมเองโป้งวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะ เป็นการบันทึกเอาไว้ อยากจะมาชวนคุยนะครับ ในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กที่ เบาไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม แต่ว่าได้เรื่องของแบบฟีเจอร์ที่ครบถ้วน เน้นเลยเรื่องของการใช้งานพกพา แบตเตอรี่ยาวนาน จอสวย ซี พี ยู สเปคแรงลื่นนะครับ ผมเองก็เคยรีวิวแล้วก็เคยจับตัวนี้มา บอกเลยว่าค่อนข้างประทับใจมากๆเลยนะ และตอนนี้ราคาค่อนข้างถูกด้วย ผมไปหามาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ กับรุ่น HP Pavilion Aero 13 ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กที่มีสเปคเฉพาะ ซี พี ยู ที่เป็น AMD Ryzen ห้า หรือว่า Ryzen เจ็ด นะครับ อย่างตัว ห้าพัน ซีรีส์เท่านั้น อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็น Zen สาม มาด้วย ก็คือเป็นตัว ตัวใหม่จริงๆนะ ตัวใหม่จริงๆ หมายถึงว่าตัวใหม่ในซีรีส์ ห้าพัน นะครับ อ่า เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราก็จะมาชวนคุยแล้วก็แนะนำกัน คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ถ้าใครมาถามนะครับ โอเคนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัว HP Pavilion Aero 13 นะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น สอง สเปคด้วยกัน ก็คือ AMD Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ ก็ทำงานแบบ หก Core สิบสอง Thread นะครับ ความเร็วก็ สองจุดสาม ถึง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เจ็ด นาโนเมตร นะครับ ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่เบอร์ดีอยู่แล้วในการใช้งานพื้นฐานทั่วไป เหลือเฟือแล้วกัน ใช้คำนี้เลยนะครับ เหลือเฟือมากๆ การ์ดจอ On Chip ก็เป็น Radeon เจ็ด นะครับ แรมก็เป็นแบบ แปด กิก นะครับ ให้มาแล้วแบบ แปด กิก ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งาน พื้นฐานแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัว Storage เนี่ยก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม พอยต์ ทู ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ และตัวหน้าจอเนี่ยที่ผมชอบก็คือเป็น สิบสามจุดสาม นิ้ว จะเรียกเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ อะไรก็ได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างเข้าใจยากหน่อย ผมเรียกง่ายๆอย่างนี้ Full เอช ดี Plus นะครับ ก็คือมันมากกว่า Full เอช ดี เพราะมันอยู่ที่ หนึ่งพั เก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล มันดีกว่ายังไงนะครับ ก็คือ ratio เนี่ยมันเป็นสัดส่วน สิบหกต่อสิบ ซึ่งมันเหมาะสมในการใช้ทำงานมากกว่าละกัน เพราะว่ามีพื้นที่ขอบด้านบนด้านล่างมากกว่า โน้ตบุ๊กสาย creator สมัยนี้ก็จะเป็น สิบหกต่อสิบ ทั้งหมดนะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นเข้ามาแล้วนะครับสำหรับมาตรฐานหน้าจอ สิบหกต่อสิบ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Pavilion Aero 13 ก็ทำได้ดี ทำได้ดี สีตรงนะครับ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสว่าง สี่ร้อย นิช สำหรับผมเองนะคิดว่าโน้ตบุ๊กราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะ ที่ผมดูแลไว้มาที่มีมีหน้าร้านออนไลน์หมดแล้วนะครับ มีแต่ร้านออฟไลน์มีอยู่เจ็ดสาขาด้วยกัน เพื่อนๆก็สามารถสอบถามได้นะ นนทบุรี บุรีรัมย์ สงขลา สุราษฎร์ สุโขทัย อุทัยธานี ถ้าจะซื้อจริงๆก็ติดต่อได้แหละนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องแบบซีเรียสมากว่า ว่าจะซื้อยังไงนะครับ สำหรับราคาเนี้ยนะ ลองหลังไมค์ไปถามทาง แอดไวซ์ เขาดู เออ ถ้าร้านอื่นๆนะครับ เขาก็จะขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ บาท สำหรับ Banana จากราคาเต็ม สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่เป็นราคาเปิดตัว เออ จริงๆ ถ้า ถ้าอยากไปซื้อ Banana เดินไปซื้อเลยก็ได้นะครับ ราคาก็อาจจะ diff กันประมาณไม่มากเท่าไหร่ถูกไหม เออ สองสามเก้า กับ สองสี่สอง โอ้ สี่ร้อย สามร้อย เอง สามร้อย กว่าบาทเองนะครับ ผม ผมไปร้าน Banana ก็ได้ถ้าผมซื้อจริงๆนะ ถ้าเป็น Advice เอ้ย ขออภัย ถ้าเป็น เจ บี นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าราคาสูงกว่าร้าน Advice ประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าก็จัดการซื้อตอนนี้ภายในสามชั่วโมงนะครับ มาส่งถึงบ้านเลย หน้าบ้านเลย เออ ก็แล้วแต่เลือกละกันเนาะ ข้อดีอื่นๆที่ผมชอบนะครับ แน่นอนว่าประกัน สอง ปี On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านตามมาตรฐานของ เอช พี ที่ผมรู้จาก เอ่อ feedback และค่อนข้างดีนะ คนที่เคยใช้งาน เอช พี ไปก็ประทับใจสำหรับบริการหลังการขายเรื่องของ On-Site นะครับ คือเสียปุ๊บ ไม่ต้องไปศูนย์นะครับ เดี๋ยวเขามาจัดการให้ที่บ้าน ที่ทำงาน ที่โรงเรียน ที่มหาวิทยาลัยอะไรประมาณนั้นนะครับ Windows สิบ Home ให้มาเดิมๆ แต่ผมคิดว่าถ้าไปซื้อหน้าร้านนะ เขาคงอัปเดตให้เป็น สิบเอ็ด Home แหละ แล้วก็ได้นะครับ Microsoft Office Home and Student ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเลยสำหรับ เรียกว่าเราสามารถใช้โปรแกรม Microsoft Office Word Excel PowerPoint ติดเครื่องยาวๆไปเลย เออ โดยรวมผมว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าซื้อนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่เบามากๆ จอดีกว่ารุ่นทั่วไปในราคาใกล้เคียงกัน สเปคก็เหลือเฟือในการใช้งานพื้นฐานแล้วนะ สำหรับผมคิดว่ามันเหลือเฟือแล้ว แล้วก็ตัววัสดุเองนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมด้วยนะ ตอนแรกผมจับคิดว่ามันเป็นพลาสติก ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมที่ให้ความแข็งแรง แต่ว่าก็เบากว่าอลูมิเนียมทั่วไปนะครับ ซึ่งถือว่าดี แต่ถ้าใครคิดว่าสเปคตัว Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ แรม แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง มันอาจจะเผื่อหรือเผื่อขาดหน่อยนะครับ อยากได้สเปคแรงกว่านี้ดีกว่านี้นะครับ ก็สามารถดูได้เป็น HP Pavilion Aero 13 ตัวสเปค Ryzen เจ็ด นะครับ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ ยู แปด Core สิบหก Thread นะครับ ที่ความเร็ว หนึ่งจุดเก้า ถึง สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็คือแรงมากกว่า Core Thread ก็มากกว่านะครับ การ์ดจอ on chip เป็น Radeon แปด แรมเป็น สิบหก กิกนะครับ แล้วก็ได้ตัวหน้าจอเหมือนกัน สิบสามจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี พัทนะครับ ไอ พี เกรดสูง เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง Windows เหมือนกัน ได้ Office แท้เหมือนกัน ประกัน สอง ปี On Site เหมือนกัน ที่จะบอกคืออัปเกรดมาเป็น ซี พี ยู Ryzen เจ็ด แหละ แล้วก็ แรม สิบหก กิกนะครับ ถ้าร้าน Advice เนี่ยเคยขายถูกสุด สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งผมไปดูมาแล้วสินค้าหมด คือน่าจะหมด หมดบอแบเลยอะ หมดทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านทั่วไปด้วย ไม่มีแล้ว คือเกลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเป็นเอ่อบานาน่านะครับ บานาน่าก็จะมีของอยู่นะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาเต็มเลยนะครับ ไม่ได้ลดอะไรเลยนะครับ ราคาเต็มนะ ถ้าได้ลดราคามันก็จะแบบโอ้ยเจ๋งใจง่ายหน่อยเนาะ ถ้าเป็น เจ บี นะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือเหมือนกันก็คือราคาเต็มปกติ ฉะนั้นแล้วผมไม่แน่ใจว่าจะหาได้ราคาดีกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ผมหาเฉพาะร้านร้านสามร้านหลักนี้นะครับ ไม่ได้หาแบบจะหาร้านแบบพวก Shopee Lazada ถ้าใครเจอถูกกว่านี้ก็บอกกันได้นะ หรือว่าถ้าใครใช้งาน HP Aero 13 อยู่ แล้วก็ได้ราคาดีได้ได้โค้ดส่วนลดซื้อช่วง flash sale อะไรก็ว่าไปมาบอกกันได้นะ เพราะผมอยากรู้ว่าเหมือนกันว่า เอ๊ะราคาดีที่สุดของรุ่น Ryzen เจ็ด เนี่ยมันมันจะประมาณไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองคิดว่าก็คิดว่าตัวที่เป็น Ryzen ห้า นะครับ สามหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะครับ เก้าร้อย บาท ที่เข้าใจว่ามันเป็นหน้าร้านออฟไลน์ แต่ถ้าเคยซื้อออนไลน์ของทาง Advice เนี่ย สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าราคาดีที่สุดแล้วที่เท่าที่หาได้ในตอนนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์เขาของทาง เอช พี อย่างเป็นทางการนะครับ ว่าเป็นแล็ปท็อป HP Aero Pavilion Aero สิบสามจุดสาม นะครับ บางเบาจอกว้างเต็มตา แล้วก็ที่ผมพูดมาทั้งหมดว่าน้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมนี่มันหนักเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดเก้าหกเก้า กรัม ศูนย์จุด เก้าหกเก้า กรัม แล้วก็บางนะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตร แต่ว่าก็ยังให้บางนะ เบาด้วย แต่ให้พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type A แบบพับมาอยู่เลยอะ ถือว่า เขาเป็นสายทำงานตัวจริงนะครับ เพราะว่ามัน ปกติแล้วโน้ตบุ๊กบางขนาดเนี้ยนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็เหอะ ส่วนมากเขาตัดทิ้งไปแล้วที่เป็น Type A อะ แต่ว่าเครื่องนี้ยังให้มาอยู่ หน้าจอบอกไปแล้วเนาะว่ามันแบบผมค่อนข้างประทับใจมากๆนะครับ สำหรับราคาเนี้ย ลำโพงเองก็เป็น บี แอนด์ โอ นะครับ เสียงดีประมาณนึงเลย ก็ถือว่าเบากับโน้ตบุ๊กที่มันมันเบาแค่เนี้ย มันบางแค่เนี้ย ถือว่าถือว่าเบาแล้วนะ แล้วก็กลับมาที่น้ำหนักหน่อยนะครับ เคยชั่งเอาไว้เนี่ย เมื่อชั่งกับรวมกับอะแดปเตอร์นะครับ มันอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปดสี่ กิโลกรัม ก็ไม่ถึง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม อะแดปเตอร์ก็หนักประมาณ สองร้อย กว่ากรัม ก็โอเคนะครับ โอเค โอเคเลย โอเคเลยนะครับ จำจ่ายไฟอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็มาพูดถึงตัวอะแดปเตอร์เองผมก็ อะแดปเตอร์เนี่ยยังเป็นแบบหัวกลมอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ Type C แต่ว่าตัว Type C ที่ที่เป็นพอร์ตตัวเครื่องให้มาเนี่ย ก็สามารถใช้พวกอะแดปเตอร์ที่เป็น อ่า พี ดี นะครับ ที่เป็น Type C พี ดี เนี่ย ชาร์จพวกมือถืออะไรเนี่ย ชาร์จไฟเข้าได้ แต่ก็แนะนำว่าควรจะเป็น หกสิบห้า วัตต์ขึ้นไป มันก็จะชาร์จได้ปกติ นะครับ อ่ะ นี่คือพอร์ตการเชื่อมต่อ ไหนๆก็เปิดตรงนี้แล้วนะครับ ขอขยายหน่อยเนาะ หนึ่งก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเต็มปกติเลย ไว้ต่อหน้าจอทีวีโปรเจคเตอร์ไว้ present งานสำหรับคนทำงานออฟฟิศนะครับ หรือว่า present หน้าชั้นเรียนก็ได้นะ ยู เอส บี Type A แบบพับนะครับ สามจุดสอง แหละ แล้วก็ Type C อีกหนึ่งช่องนะครับ รองรับการเชื่อมต่อทั้งแบบค้นหาข้อมูล ชาร์จไฟก็ได้ ต่อหน้าจอแยกก็ทำได้ มันแบบ full function ถัดมาก็จะเป็นช่องต่อหูฟังและไมค์แบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร อันนี้ก็มาตรฐานนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี ยู เอส บี Type A มาอีกหนึ่งช่องนะ ให้มาทั้งสอง ทั้งสองฝั่งที่บอกแบบนี้ แล้วก็ให้ช่องเสียบอะแดปเตอร์ปกตินะครับ เอ ซี อีกหนึ่งช่อง ผมว่าผมโอเคนะ กับ กับการที่มันเป็นโน้ตบุ๊กบางและเบาขนาดนี้ แล้วก็ให้พอร์ตมา ประมาณนี้ เออ ถือว่าแฮปปี้แหละ อืม ส่วนอื่นๆที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีก็คือ เครื่องนี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ ยาวนานประมาณ สิบ ชั่วโมงเลยนะ ผมว่ามันนานมากๆ แล้วก็เหลือเฟือในการใช้งานพื้นฐานแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อทำงานหนักๆเนี่ย ซี พี ยู ก็อาจจะ C บอกตามตรงว่า ซี พี ยู ก็ค่อนข้างเป็นเบอร์แรงนะครับ คือมันมันมีอ่าเรียกว่าประสิทธิภาพในการทำงานที่สูง ถ้าเราไปเค้นมันมากๆเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง องศาเซลเซียสไม่เกิน ก็ถือว่าสูงไหม ก็ถือว่าสูง แต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้รบกวนตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องไม่ได้หน่วง หรือว่าตัวเครื่องเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าแค่เล่าให้ฟังเฉยว่า อ๋อ มัน เก้าสิบ กว่าองศานะ อยู่ที่ เก้าสิบสอง สำหรับห้องแอร์นะครับ สำหรับห้องแอร์ ผมว่ามันก็โอเคแหละ จริงๆเรื่องอุณหภูมินี่ไม่ซีก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก สำหรับตัวคีย์บงคีย์บอร์ดนะครับ เท่าที่ผมเคยลองใช้มาก็เป็นคีย์บอร์ดตามสไตล์ของ HP แหละนะครับ เป็นแบบ Chiclet Island นะครับ แยกปุ่มอิสระ ปุ่มก็ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ไฟ backlit คีย์บอร์ดก็เป็นสีขาว ผมว่ามันโอเคแล้วสำหรับการใช้งานทั่วไป touchpad ก็ขนาดใหญ่ดีนะครับ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้ซ้ายและขวาเป็นแบบเป็นเนื้อเดียวกันทั้งแผ่น ก็สวยดีนะ โอเคเลย แล้วก็ตัวระบบ Biometric นะครับ ก็มี Fingerprint ด้วยสำหรับสแกนลายนิ้วมือในการเข้าใช้งาน Windows สิบเอ็ด นะครับ Windows สิบ อะไรเงี้ย ล็อกอินเข้าไป ก็ ก็มีอยู่ที่ด้านขวาของตัว ด้านขวาล่างของตัวแป้นคีย์บอร์ด อืม โอเคนะ โอเคนะ ส่วนเออดีไซน์ก็จะเป็นลักษณะของเอ่อมีการดันด้านหลังให้สูงยิ่งขึ้นเล็กน้อยเวลาเราที่กางหน้าจอออกไปนะครับ มันจะมียางรองนิดนึง เครื่องมันก็จะเอียงนิดนึงในการที่เราพิมพ์งานอย่างเงี้ยนะ ผมว่าก็ตามมาตรฐานแล้วกัน ถือว่าดีตามมาตรฐานนะครับ โดยรวมนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ ที่ดี ที่ดีแล้วสำหรับการใช้งานทั่วๆไป นักเรียนนักศึกษาคนทำงาน ใช้งานดูหนังฟังเพลง ทำงานเอกสารนะครับ เล่น Facebook ดู YouTube Word Excel PowerPoint ก็ติดตั้งมาให้อยู่แล้วฟรี ลำโพงก็เสียงดี แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ แล้วก็ที่ผมชอบจริงๆคือความเบากับหน้าจอนี่แหละนะครับ ถือว่าเมื่อเทียบกับช่วงราคาที่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่มันผมโอเคที่สุดแหละนะ เรื่องของตัวหน้าจอด้วย ใครเอาไปทำงานเรื่องของสีสัน เป็นกราฟิกนะครับ เป็นคนทำ artwork ตัดต่อวิดีโอ process ไฟล์ภาพ เป็นไฟล์ RAW อะไรเงี้ย ต้องการสีมันค่าขอบเขตสีกว้างหน่อย ดีหน่อยกว่าในช่วงราคาใกล้ๆกัน ผมว่าตัวนี้ก็ก็ตอบโจทย์นะ แล้วก็ยังเน้นพกพาด้วย ก็ยังก็ยังใช่อยู่ แต่ที่ผมเคยทดสอบมาข้อสังเกตอีกหนึ่งจุดนะ นึกมาได้ มันก็จะเป็นเรื่องของตัว เอส เอส ดี นี่แหละนะครับ ผมว่าเขาให้ตัวธรรมดามาหน่อย ความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ย อ่านและการ เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู มาตรฐานเนี่ยเป็น เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี นะครับ แบบ Gen สาม เนี่ย ความเร็วในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ละกัน กับในการเขียนที่ประมาณเกือบพันเมกะไบต์ต่อวินาทีอ่ะผมว่ามันน้อยไปหน่อย ทำไมนะครับการเขียน สองพัน กว่านะครับ ใกล้การอ่าน สองพัน กว่า การเขียนพันกว่า หรือว่าถ้าได้แบบการอ่าน สามพัน นะครับ การเขียน สองพัน เนี่ยก็คือดีมากๆเลย แต่ถามว่ามันเป็นอะไรไหมเหรอ มันก็ถ้าใช้งานพื้นฐานแล้วกันผมใช้คำว่ามันก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าว่ามัน ว่ามันช้านะครับ แต่ถ้า เราต้องโอนไฟล์ไปมาบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้สึก เมื่อเทียบกับตัวที่เป็นแบบ อีกเครื่องหนึ่งที่เป็นแบบความเร็ว สามพัน นะ นิดนึง แต่เมื่อเทียบราคาที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ย สองหมื่นสามพัน บาท สองหมื่นสี่พัน บาท ได้ overall โดยรวมนะครับ ประมาณนี้ผมว่ามันก็น่าซื้ออยู่ดี อ่าเว้นแต่บางคนจะไปถอดฝาล่างแล้วไปเปลี่ยน เอส ดี เป็นตัวที่มันเกรดดีกว่านี้นะครับ เบอร์ดีกว่านี้ก็ก็ทำได้นะครับ ก็ทำได้ สำหรับตัว สีสันเองนะครับ ผมก็ลืมพูดมาตั้งแต่แรก เป็นสี natural silver ก็คือสีเงินสีเดียวนะครับ ไม่มีสีที่เลือกเยอะแยะ ก็ถ้าแฮปปี้กับสีนี้ก็ซื้อได้ มีแค่สีเดียวเท่าที่ผมทำการบ้านมานะ หรือหาข้อมูลมาเนี่ยมีแค่นี้จริงๆ ไม่ได้มีมากกว่านี้ เดี๋ยวพาไปดู เขาเอ่อ แกะเครื่องกันนิดนึงดีกว่ามั้ง เดี๋ยวนะผมนี่เปิดไว้แล้ว คือ เอช พี เนี่ยผมหาวิดีโอ Official ไม่เจอนะ อ๋อ Official ของตัว Present ของตัว Pavilion Aero สิบสาม ไม่เจอ แต่ไปเจอตัวนี้เว้ย ไปเจอ สอนการแกะนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยไอ้ยางรองเนี่ยต้องแกะออกก่อนนะครับ เพราะมันจะมีน็อตอยู่เนี่ยอีก ด้านหลังสามด้าน ด้านหลังสามป่ะ ด้านหน้าอีกสองนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเราจะแกะไม่ได้นะ พอแกะมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อืม พัดลมหนึ่งตัวที่ไปหนึ่งเส้น แบตเตอรี่ก็ประมาณนี้ ลำโพงก็ sizing เท่านี้ ลำโพงเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะ ทำให้เสียงดีนั่นเอง แล้วก็แรมเป็นแบบ on board นะครับ เขาก็จะสอนวิธีแกะเลย คืองานช่างอ่ะ อันเนี้ยนะครับ เอช พี ค่อนค่อนข้างมีหลายตัวนะที่เขาสอนแกะ อันนู้นเป็นการ์ด Wi-Fi อันนั้นเป็น เอส เอส ดี ผมขอข้ามแล้วกันเนาะ ทำ time stamp มาให้ด้วยว่าอันไหนเป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็น เอส เอส ดี สอนวิธีการถอดการใส่ ก็งานละเอียดนะสำหรับการเผื่อบางคนแล้วกันซื้อมาแล้วอยากจะแกะเพื่อทำความสะอาด หรือว่าอัพกงอัปเกรดอะไรนี่ถอดกันทั้งอะไรเนี่ย Audio board โอ้ Audio board แยกออกมาตั้งหากนะ ไม่อยู่ในนั้น งานละเอียด Fingerprint Reader ก็จะมีบอร์ดตั้งหากเหรอ นี่เป็นงาน ดี ไอ วาย หรือเปล่าเนี่ย หยอกหยอกนะครับ อ๋อ เป็นแบบเป็นเป็นตัวตัวสแกนอยู่นี่เลย คือเป็นงานซ่อมแหละอย่างนี้ให้ช่างดูนะครับ อาจจะแบบ ไม่จะไปสำหรับคนทั่วไปเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ แต่ว่าผมเปิดให้ดูเนี่ยผมก็เจอแล้ว อยากจะมาแชร์กันว่าเออ เอช พี เขามีวิดีโอพวก สอนการแกะเป็นเรื่องเป็นราวนะ คือสอนการแกะกัน ยี่สิบสาม นาที ห้าสิบสาม วินาทีเลยนะ เอาว่าคุณเห็นแล้วต้องแกะเป็นอ่ะ ทำเนี่ย step by step เลยนะครับ ถามว่าดีไหม เออ มันก็เจ๋งดีนะ เพราะยี่ห้ออื่นเขาไม่มีกัน อ่ะ นี่ถอดยัน อ่ะ นี่แรม on board นะครับ แล้วก็เนี่ย ซี พี ยู แล้วก็ถอด heat pipe ออกมา สอนกันใส่ซิลิโคนเลยอ่ะ แปะซิลิโคนใหม่อ่ะ ไอ้ยะ เฮ้ย <laughs> เจ๋งวะ วิธีการหยอดซิลิโคนของเขานะครับ เป็นรูปตัว N แปะไว้จึ๊บมันก็จะแบบแนบสนิททั้งตัวหน้าเพจทั้งหมด เออ นี่ อันนี้งานช่าง อันนี้งานช่าง อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับหน้านี้ ผมจะพาดูอย่างหนึ่งสิ่ง ที่น่าสนใจมากกว่านะครับ พอดีผมเป็น แฟนคลับน้องบิวประมาณหนึ่งนะครับ
โน้ต ที่บอกว่าเออตอนนี้
ครับน้องบิวตี้ที่แอบดูนะครับ
ทำงาน work from home เลยวันนี้เรามีโน้ตบุ๊กใหม่ล่าสุดจากแบรนด์เอช
คือเป็นเขาเป็นนักวิ่งด้วยอันนี้เป็นวิดีโอของทางไอ
พีค่ะนั่นก็คือ HP Pavilion Aero นั่นเอง
ที City นะครับ ทำแบบ
นี่เลยค่ะทุกคนคือต้องบอกก่อนเลยนะ
ให้น้องบิวตี้มาพูดถึงตัว
ดีไซน์ของเขาคือดีมากความบางและความเบาคือชนะเลิศมากๆเลยค่ะ
Aero สิบสามตัวนี้นะครับ
เจ้าตัวนี้นะคะ ความบางของเขาและความเบาของเขาก็คือน้ำหนักเนี่ยไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมเลยค่ะทุกคน
ได้ยินเสียงปะ อ๋อพอดีผมปิดลำโพงไว้นี่หว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์นะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ
ก็หลักๆก็พูดถึงตัวฟีเจอร์แหละครับ เวลาก็ไม่นานมาก
สีที่จัดจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยก็คือสี silver นั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับผมนะครับ
วัสดุที่มาทำเจ้า
คนอื่นได้ปะ
สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะตอบโจทย์ทั้งวิดีโอคอลทั้ง
อ่าก็บอกถึงว่า สัดส่วนหน้าจอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพื้นที่หน้าจอแสดงผล
นิ่งสุดยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเหมาะ
ทัชแพดใหญ่ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
อาร์ จี บีเจ้าตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะเขาเครื่องนี้นะคะสามารถชาร์จได้ทั้ง
จริงๆมันก็ใหญ่ขึ้นและขอบจอบางตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊กสมัยนี้แหละ
work from mute เสียงตัดเสียงให้กับคุณอาจ fingerprint ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเราส่งข้อมูลนะคะผ่านหากันทางไลน์เวลาจะส่ง
Fingerprint นะครับ เอาแชร์ไฟล์ระหว่างสมาร์ทโฟน อันนี้ผมลืมพูดไป มันจะมีซอฟต์แวร์ที่สามารถแชร์ไฟล์กันระหว่าง มือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้นะครับ ของทาง เอช พี เขา
ไฟล์ภาพหรือว่าส่งไฟล์วิดีโอเนี่ย
ผมก็มีแอปนี้อยู่นะในมือถือเลย
เราอาจจะต้องเอาไปทิ้งใน Dropbox บ้าง
แล้วรีวิวบ่อยๆก็จะต้องมีนะครับ
แล้วก็ค่อยดาวน์โหลดใช่ไหมคะหรือถ้าเกิดว่าใครจะส่งไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอเข้ามาในแล็ปท็อปตัวนี้ก็จะต้องดาวน์โหลดไฟล์ผ่านทางอีเมลแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเอช
ใช้งานง่ายใช้งานดีครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอชพีเขา ใส่ใจนะ เวลาเผื่อใช้กับมือถือไง อย่างยุคสมัยนี้ควรจะเป็นแหละ หลายๆยี่ห้อก็สามารถ mirror ขึ้นจอได้แล้ว
พี Pavilion Air ถ่ายโอนข้อมูลนะมากๆ Microsoft Office ด้วยนะคะ ระบบดูจะบอกว่าก็อะแดปเตอร์อีกด้วย
มีออฟฟิศแท้ลำโพงบี แอนด์ โอนะครับ
สอง ปีเต็มเลย รวมไปถึงแบตเตอรี่นะคะเขาก็ยังอะแดปเตอร์อีกด้วยสองปี
อ่ะ นิดนึง อันนี้ผมผมขอพูดถึงตัวประกันแล้วกัน ประกันตัวเครื่อง สอง ปี อะแดปเตอร์ สอง ปี บางยี่ห้อเนี่ยประกันอะแดปเตอร์แค่ปีเดียวนะ ผมบอกแบบนี้นะครับ แต่ว่า เอช พี ก็ประกันทุกอย่างคือ สอง ปี
เต็มเลยรวมไปถึงแบตเตอรี่นะคะเขาก็ยังรับประกันให้กับคุณอีกหนึ่งปีเต็มค่ะและพิเศษสุดๆเลยก็คือประกันสามารถก็ไปหาได้เลยนะคะนี่นะคะด้วยใจไว้นะคะเดี๋ยวมาติดตาม
ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยคือหนึ่งปี อันนี้ตามมาตรฐานแหละนะครับถือว่าดี ก็เน้นมาเล่าให้ฟังมากกว่า นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอวันนี้ที่มาเล่าถึงตัว HP Pavilion Aero 13 ที่เป็นโน้ตบุ๊ก เบาไม่ถึง หนึ่ง กิโล หน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี Plus ใช้ ซี พี ยู เบอร์แรงเลยครับ เป็น Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด ที่ผมว่ามันโอเคมากๆเลยในการใช้งานพื้นฐานมีอยู่ สอง สเปคด้วยกัน ก็คือ Ryzen ห้า RAM แปด กิก ห้าสิบเอ็ด เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ Ryzen เจ็ด RAM สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะครับ ถูกสุดของ Ryzen ห้า ก็คือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ผมตีแบบนี้แล้วกัน แต่ถ้าเป็นตัว Ryzen เจ็ด ราคามันไม่ค่อยลดนะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อืม ก็ลองเลือกกันดูได้ แต่ว่าถ้าใครเผื่อไปเจอร้านที่ถูกกว่านี้นะครับ มาขิงกันได้นะ ว่าโอ้ยผมเจอถูกกว่านี้อีก ไอ้มินโป้ง นี่ไอ้โป้งซื้อราคานี้ โดนหลังหักไปแล้วอะไรเงี้ย มาก็มาคุยกันได้นะ มาแชร์ข้อมูลกันได้เลยนะครับ จะได้แบบเป็น ข้อมูลให้กับเพื่อนๆ คนไหนที่เผื่อจะซื้อตาม บางทีอาจจะไม่ได้ซื้อรุ่นนี้หรอก แต่ว่ารู้ว่าร้านเนี่ยทำราคาดี อ่า มีโปรโมชั่นดี มีโค้ดดีก็มา มาคุยกันได้นะครับ มาแชร์ให้ฟังกันได้เลย ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ผมสรุปให้ฟังแล้วว่ามันน่าซื้อแค่ไหน สำหรับผมเองถ้ามี สาวๆนะครับ เดินเข้ามาถามพี่คะอยากได้โน้ตบุ๊กสักเครื่องนึงเบาๆจอสวยๆสเปคดีๆหน่อย แล้วก็งบประมาณ สองหมื่น หน่อยๆอ่ะ เออ ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำตัวนี้ได้เลยแบบไม่เขินอาย ผมว่ามันดีอ่ะ ผมว่ามันดีนะ ไม่เขินอาย มีแบบประกัน สอง ปี on-site ออฟฟิศแท้ให้ด้วย แบตเตอรี่ สิบ ชั่วโมงนะครับ เสียงดี ลำโพงเสียงดีใช้ได้ ข้อสังเกตก็จะมีแค่นั่นแหละนะครับ มีแค่ที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว อุณหภูมิสูงหน่อย แต่ก็ไม่รู้สึกเนาะ ถ้าใช้งานพื้นฐาน อะแดปเตอร์ไม่ใช่แบบเป็น Type C ผมก็หวังว่าก็ ก็ยังรับได้ แล้วก็ เอส เอส ดี อาจจะไม่เร็วปูดปาดมาก เมื่อ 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 benchmark นะครับ แต่ว่าใช้งานจริงก็ ก็โอเคดี ถ้ารับสามข้อนี้ได้ ผมว่าก็ ก็ซื้อได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเยอะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ HP Pavilion Aero 13 นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กของดีที่มีเฉพาะ ซี พี ยู AMD เท่านั้นนะครับ ไม่มีสเปค Core i เลยนะ เหมือนเขาจับมือ ร่วมกันทำกับทาง HP บวก X AMD นะครับ สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ คงต้องขอลาไปก่อน เพื่อนๆมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างวิดีโอกันได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นวิดีโออัดไว้นะครับ ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ เพราะว่าพอดีคืนนี้ผมต้องนอนเร็วหน่อย พรุ่งนี้มีงานวิ่งแต่เช้า พอดีมาต่างจังหวัดมามางานวิ่งแล้วครับ ประมาณนั้น ไว้พบเจอกันใหม่ในวัน ถัดไปนะครับ กับรายการ Notebook ทุกวัน กดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ Follow คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับวิดีโอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ